สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาท่องคำคล้องจอง ไฟจราจร และทำท่าทางประกอบคำคล้องจองตามครูฝนกันก่อนนะคะ
คำคล้องจอง ไฟจราจร สัญญาณไฟมีสามสี มองให้ดีนี่สีอะไร สีแดงไงเราต้องหยุด สีเหลืองสดควรระวัง จ้องมองไฟให้ดีๆ สีเขียวนี้เราไปได้ สัญญาณไฟมีสามสี มองให้ดีนี่สีอะไร สีแดงไงเราต้องหยุด สีเหลืองสดควรระวัง จ้องมองไฟให้ดีๆ สีเขียวนี้เราไปได้
เด็กๆมาเรียนรู้การปฏิบัติตนเมื่อขึ้นสะพานลอย และข้ามถนนทางม้าลาย วันนี้ครูฝนมีนิทานเกี่ยวกับการข้ามถนนมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่ามะลิจอมแก่น ตอนข้ามถนนยังไงดี
มะลิจอมแก่นตอนข้ามถนนยังไงดี
ระวังลูก
ขนมหนูหล่น หนูจะลงไปเก็บ
ไม่ได้ไม่ได้มันอันตราย เดี๋ยวคุณพ่อเก็บเองนะคะ หนูยืนรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณพ่อถือถุงขนมให้ หนูห้ามเดินลงไปในถนนแบบนี้อีกนะ
ค่ะ สูงจัง ทำไมหนูต้องเดินขึ้นไปด้วยคะ
เวลาจะข้ามถนน หนูต้องข้ามบนสะพานลอยจะได้ปลอดภัย ไม่เสี่ยงโดนรถชนไงลูก
หนูขึ้นก็ได้ อ้าว แล้วทำไมคนนู้น ข้ามใต้สะพานลอยได้อะคะ
จริงๆ แล้วไม่ควรข้ามใต้สะพานลอยนะ ทั้งผิดกฎหมายและเสี่ยงอุบัติเหตุ ถ้ารถมองไม่เห็นอาจจะโดนชน จนบาดเจ็บ แขนหักขาหัก หัวแตกได้เลยนะลูก
อุ้ย หนูกลัว หนูไม่อยากโดนรถชนค่ะ
<laughs> หนูก็ต้องข้ามถนนบนสะพานลอยนี่ไง
คุณพ่อคะ ถ้าไม่มีสะพานลอย หนูจะข้ามถนนยังไงคะ
หนูต้องข้ามทางม้าลายนะสิ
ทางม้าลาย ก็ต้องเป็นของม้าลาย แล้วหนูจะข้ามได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> ทางม้าลายไม่ใช่ทางของม้าลายนะลูก แต่เป็นทางที่ทำให้คนข้ามถนน
เด็กข้ามทางม้าลายได้ใช่ไหมคะ
ได้สิ หนูอยากลองข้ามทางม้าลายไหมล่ะ
หนูอยากข้ามทางม้าลาย
หนูดูนะ ทางม้าลายบางจุดจะมีปุ่มกดขอทางเพื่อข้ามถนน หนูอยากลองกดดูไหมคะ
หนูอยากลองค่ะ
โปรดรอสัญญาณไฟก่อนข้ามถนนทุกครั้ง
อุ๊ย เสียงใครอะ
มันเป็นเสียงอัตโนมัติลูก เพื่อบอกให้เรารอสัญญาณไฟ หนูดูที่เสานั้นสิ ตอนนี้สัญญาณเป็นรูปคนสีแดง หมายถึงยังข้ามถนนไม่ได้ค่ะ
แล้วหนูจะข้ามถนนได้เมื่อไหร่คะ
หนูดูที่สัญญาณไฟบนถนนนะ ถ้าสัญญาณเป็นรูปคนเดินสีเขียว หนูข้ามถนนได้
อุ๊ย สีเขียวแล้วค่ะคุณพ่อ
งั้นข้ามถนนได้ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่หนูข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวา ดูว่ารถที่วิ่งมาจอดสนิทแล้วหรือยัง แล้วค่อยข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยนะลูก
ค่ะ คุณม้าลาย ขอมาลิข้ามหน่อยนะ เย้ ข้ามถนนสนุกจังเลยค่ะ
มะลิสายมากแล้วลูก ต้องรีบไปโรงเรียนแล้วล่ะ
ค่ะ
เด็กๆต้องข้ามถนนโดยใช้สะพานลอย และทางม้าลายทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เป็นไงบ้างคะนิทานจบแล้วการข้ามถนนต้องปฏิบัติตามกฎจราจร รู้จักสัญญาณไฟจราจร เด็กๆควรข้ามถนนโดยใช้สะพานลอยและทางม้าลายทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆมาทำแบบฝึกทักษะการเรียนรู้กันเลยนะคะ หน้าที่ 7 ให้เด็กๆระบายสียานพาหนะที่ใช้เดินทางมาโรงเรียนค่ะ หน้าที่ 8 ให้เด็กๆนำคำศัพท์มาเขียนให้ตรงกับจำนวนที่กำหนดและระบายสีค่ะ หน้าที่ 9 ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันและระบายสีค่ะ หน้าที่ 10 ให้เด็กๆระบายสีภาพหมวกที่ใส่ในการขี่จักรยานยนต์และระบายสีสัญญาณไฟจราจรค่ะ